สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพรรณิกา ตอรบลำ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้หนูมีความรู้ดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับทุกคนฟัง ซึ่งก็เป็นความรู้ที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองค่ะ เพราะปัจจุบันเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่สูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเป็นจำนวนมาก สาเหตุก็มาจากอิทธิพลกลุ่มเพื่อน ความอยากรู้อยากลอง แต่สิ่งที่ทุกคนกระทำอยู่ตอนนี้อาจจะยังหลงผิดกันอยู่ก็ได้นะคะ หรือเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน และทุกคนรู้ไหมคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไร แต่เอ๊ะถ้าทุกคนยังไม่รู้ งั้นตามหนูมานี่ค่ะ หนูจะพามาทำความรู้จักว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันคืออะไร และบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรายังไง ไปฟังกันเลยค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าหรือที่เราเรียกกันว่าพอตเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีกลไกการทำงานทำให้เกิดความร้อนและไอน้ำที่ประกอบด้วยสารเคมีต่างๆ เช่น สารนิโคติน ปัจจุบันสังคมไทยนิยมใช้บุหรี่ไฟฟ้า และมีแนวโน้มสูงโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นค่ะ เพราะมีความหลากหลายรูปแบบ พกพาสะดวก มีกลิ่น และมีรสชาติที่หลากหลาย แต่การที่เราได้รับสารนิโคตินอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเรา หนึ่ง ระบบประสาทและสมอง เซลล์สมองจะถูกทำลาย สมาธิ ความคิด และความจำของเราก็จะสั้นลงอีกด้วยค่ะ สอง ระบบหายใจ อาจจะเกิดอาการระคายเคือง เหนื่อยง่าย ไอแห้ง และเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง สาม ระบบหลอดเลือดและหัวใจ ภาวะหลอดเลือดแข็งตัว จังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติ ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น สี่ ระบบทางเดินอาหาร มีอาการคลื่นไส้ อาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากที่ได้ทำความรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าไปกันบ้างแล้ว และยังได้รู้โทษที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราอีกด้วย แต่เอ๊ะทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าบุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่ทั่วไป มันแตกต่างกันอย่างไร และบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นสารเสพติดหรือไม่ ทุกคนเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ แต่ถ้าทุกคนสงสัย งั้นหนูจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ บุหรี่ไฟฟ้ามีกลไกการทำงานที่ไม่มีกระบวนการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ทั่วไป แต่สารประกอบต่างๆที่พบในบุหรี่ไฟฟ้าก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายไม่แพ้กันค่ะ และแน่นอนว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารนิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง การที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจึงทำให้ผู้สูบนั้นติดได้ไม่ต่างจากบุหรี่ทั่วไปเลยค่ะ และบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ผู้ขายหรือผู้ให้บริการมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ครอบครองหรือรับฝากไว้ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับเป็นเงินสี่เท่าของราคาสินค้า ผู้นำเข้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับเป็นเงินห้าเท่าของราคาสินค้า หรือทั้งจำทั้งปรับ ค่ะ และนี่ก็คือภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า สุดท้ายนี้หนูอยากจะฝากบอกทุกคนว่า การที่เรารักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันค่ะ สำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย